สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์จากสุเทวาแห่งจักรวาลได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2568 การโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งพลังงานความร้อนในครั้งนี้เป็นจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์นั้นได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธที่สถิตตั้งรับอยู่ที่ราศีกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ ในจังหวะที่โคจรมาเจอกันมาร่วมกันแบบนี้ ย่อมส่งผลดีต่อเจ้าชะตาไม่น้อย ดังนั้นเรามาพิจารณาค่ะ ว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์จะมีบทบาทต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ ในวันที่ 17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกันค่ะ มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ดาวพระอาทิตย์เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะก็ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธได้สถิตตั้งรับอยู่ในเรือนสหัชชะก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ และดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธนั้นก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกัน ดังนั้นถือว่าเป็นจังหวะที่ส่งเสริมดีอย่างมาก ต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะสมัยได้รวบรวมมานะคะ3ข้อ3ประการด้วยกันที่ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวเด่นของชาวลัคนาราศีกรกฎในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาครั้งนี้สำหรับประการที่1นะคะการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายไปอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะหมายถึงการซื้อมาขายไป สหัชชะหมายถึงการติดต่อเจรจาสื่อสาร สหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้าง สหัชชะหมายถึงสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ สื่อออนไลน์ทุกรูปแบบค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎในระยะนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ ที่คุณนั้นจะได้เงินได้ทองได้รายได้ หรือเจอลู่ทางดีๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ใครที่ต้องการหาอาชีพเสริม ต้องการหาอาชีพเพิ่มแล้วยังนึกไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะเราจะเริ่มหาอาชีพที่2อาชีพที่3อย่างไร ลองมองหาผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ มันมีเยอะแยะมากมายที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จะได้เจอกับลู่ทางที่เหมาะสมกับตัวคุณเองนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ยังเป็นช่วงจังหวะที่การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกรกฎจะขยับดีเพราะคนรอบข้างรอบตัว คุณจะได้เจอกับเพื่อนที่ดี คุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะมีญาติพี่น้องที่ดีนะคะที่เขาจะช่วยส่งเสริม ทำให้การเงินของคุณดีขึ้นอย่างเช่นถ้าคุณเปิดร้านใดร้านหนึ่งนะคะขายของขายผลิตภัณฑ์ขายสินค้ามีเพื่อนมีญาติพี่น้องมาอุดหนุนใช้บริการร้านของคุณเขาก็ช่วยโพสต์ช่วยแชร์ช่วยแนะนำบอกต่อนี่แหละค่ะคือการที่มีคนรอบข้างดีมันก็จะช่วยเป็นการส่งเสริมผลักดันให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของการค้าขายได้หรือบางทีคุณเดือดร้อนคุณมีปัญหาคุณขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างรอบตัวได้ถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นเลยทีเดียวนะคะและยิ่งไปกว่านั้นชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากญาติพี่น้องค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนรอบข้างรอบตัวค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนสนิทหรือเพื่อนค่ะ นะชาวลัคนาราศีกรกฎลองดูนะช่องทางดีๆโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั้นมันโดดเด่นจริงๆค่ะดวงชะตาของคุณในระยะนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะดวงชะตาฟ้าเปิดเลยทีเดียวค่ะ สำหรับประการที่2นะชาวลัคนาราศีกรกฎสิ่งที่ส่งผลดีส่งผลเด่นต่อดวงชะตาของคุณนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎคะเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกเงินจากบุคคลที่เคยหยิบยืมคุณไปเงินจากลูกหนี้เก่าๆเงินที่เป็นปัญหาเงินที่ยังเคลียร์ไม่ได้เงินที่ยังหาบทสรุปไม่ได้มันมีเกณฑ์ที่จะเจอทางออกค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎจะจัดการปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองได้เป็นอย่างดียิ่งไปกว่านั้นชาวกรกฎคะใครที่มีคดีความใครที่มีเรื่องราวขึ้นโรงขึ้นศาลใครที่มีข่าวคราวการฟ้องร้องความไม่ยุติธรรมอะไรต่างๆมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียกร้องความยุติธรรมมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่มัน อาจจะเคยเป็นปัญหาค้างคาคาราคาซังมาก่อนหน้านี้นะคะนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการไกล่เกลี่ยผลประโยชน์ทางการเงินอะไรก็ตามที่มันควรจะเป็นของคุณแล้วคุณยังไม่ได้รับมาคุณก็จะได้รับมาชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีคำพูดมีวาทศิลป์มีพลังในการสื่อสารดีมากๆส่งเสริมดีมากนะชาวกรกฎคะลองใช้จังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องราวค้างคาคาราคาซังให้มันหมดสิ้นไปในช่วงเวลานี้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเด่นประการที่2สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะ สำหรับข่าวดีข่าวเด่นประการที่3นะคะเรื่องนี้ถือว่าโดดเด่นที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีอื่นเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนอื่นๆแต่สำหรับคุณดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเพราะฉะนั้นเงินเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาชาวกรกฎจะมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นค่ะไม่ว่าจะด้วยช่องทางใดอาชีพใดวิธีใด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมามากขึ้นบางคนนะอาจจะไปทำเรื่องกู้ยืมจากธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้รับเงินมาค่ะมันเป็นช่วงข่าวดีทางด้านการเงินที่จะบังเกิดขึ้นกับคุณค่ะหรือชาวลัคนาราศีกรกฎคะจะมีช่วงเวลาที่ตัวคุณนั้นได้ลงทุนลงแรงอะไรไปก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับกับกำไรผลตอบแทนได้เห็นดอกได้เห็นผลของสิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้หรือบางคนก็อาจจะมีโชคลาภทางการเงินก็ได้นะคะคือเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้สำเร็จมีเกณฑ์ได้เงินแบบฟลุกมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้มากขึ้นคืออย่างไรก็ตามนะสิ่งที่เด่นชัดเลยคือเงินจะมากขึ้นเงินจะไหลเข้ากระเป๋าเงินจะไหลเข้าบัญชีของชาวลัคนาราศีกรกฎมากขึ้นนั่นเองค่ะนี่ถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นเลยนะสำหรับชาวกรกฎไม่ว่าคุณจะคิดอ่านทำสิ่งใดสิ่งนั้นมีเกณฑ์ให้ผลลัพธ์เป็นเงินทองนะรวมไปถึงชาวกรกฎคะกระดุมพระเนี่ยไม่ได้หมายถึงเงินทองเพียงอย่างเดียวยังหมายถึงของมีค่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวกรกฎนั้นจะได้มาซึ่งของมีค่าของที่คุณพึงอยากจะได้ของที่คุณอยากจะซื้อหามาครอบครองก็เป็นจังหวะดีๆที่คุณจะได้ครอบครองสิ่งของเหล่านั้นค่ะเมื่อดาวพระอาทิตย์ส่งผลเด่นแบบนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจงมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจัดการเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้มันคลี่คลายได้มากที่สุดโอกาสมันมาแล้วนะคะจะหาจังหวะดีๆที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาส่งเสริมแบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนักเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระพุธดาวคู่มิตรรู้จักใช้กัลยาณมิตรรู้จักใช้การสื่อสารให้เป็นประโยชน์รู้จักใช้ไหวพริบปฏิภาณให้เป็นประโยชน์ก็จะมีทางออกทางแก้ที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ